เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับหน้าหนาว ที่มีฝนตก <laughs> เอาล่ะ ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในห้องเว้ย นี่ห้องเหมือนเดิม เป๊ะ หัวไก่ไม่ยังขาดอยู่เลยเว้ย อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเราได้ อ่า ไมค์มาแล้วครับ ไมค์อัดเสียงนะ ความจริงผมแกะไปแล้วแหละ แล้วเราจะมาแกะกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไอ้ไมค์ตัวเนี้ยผมสั่งใน Shopee นะ ในราคา อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ อีกค่าส่งอีก นิดหน่อยนะครับผม เราจะมาเปิดกันเลยนะ นี่ความจริงผมลองแกะลองประกอบมาแล้วครับ มันก็ได้อยู่แต่ยังไม่ได้ทดสอบเสียงนะ นี่ อันแรกเลยเดี๋ยวจะมี คู่มือภาษา จีนนะ คือ กูอ่านไม่ออก เออ แล้วก็ไมค์ฮะ ความจริงผมอยากได้สีดำเว้ย แต่มีแต่สีชมพูเว้ย อ่ะ มีไมค์ โฟมเอาไป มีฟองน้ำฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมัน อันเนี้ย อันนี้คืออะไรไม่รู้ ตัวจับไมค์มั้ง เออ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ส่วนไหนมันไว้ได้ก่อน ส่วน อ๋อ หนีบกับโต๊ะฮะ นี่หนีบกับโต๊ะ แล้วก็นี่ ออปชั่นเสริมครับผม เอาไว้นี่นะ อันนี้ก็เป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะ โอเค อันนี้ก็ใส่ไมค์ฮะ ไม่มีอะไร นี่ ตอนนี้ก็ผมก็รีวิวแบบกากๆไปฮะ ผมรีวิวของไม่เป็นเว้ย โอเค ซื้อมาใช้นะฮะ ใน Shopee ในราคา อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้า นะ ปิดกล่อง เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยมันตกไปด้วยทำไม โอเค เดี๋ยวผมจะจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ดูแบบแยกออกนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เอาละฮะ นี่ นี่คืออุปกรณ์ก็มีตามนี้นะครับ ที่เห็นเล็บยาวๆนี่มันก็ ความจริงผมจะไว้เล็บนะ แต่ผมจะตัดมันออกแล้ว มันทำอะไรยุ่งยากมากเลยฮะ แต่ว่าผมโสโครกก็ได้นะ <laughs> นี่ข้าก็จะมีขา เนาะ ตัวขามันแล้วก็ตัว เกาะไม้ แล้วก็ไม้ แล้วนี่คืออะไรไม่รู้ ที่มันเอาบังไม้อะอย่างเงี้ย บังเงี้ย เออ นี่ตัวหนีบฮะ นี่ก็ฟองน้ำ แล้วก็ไม้ แล้วก็สายไม้ครับผม แล้วก็ตัวเสียบ ยู เอส บี นะ แล้วก็คู่มือฮะ คือเอามาก็อ่านไม่ออกเว้ย เหี้ยอะไรไม่ดีอ่ะเอาไป โอเค คืออุปกรณ์ก็มีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันเลย นี่เมื่อแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ผมไม่ค่อยชอบสีชมพูเท่าไหร่ละแต่มันมีอันเดียวไง ครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบให้ดูก่อนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ไฟบ้านผมดับอะแม่ง <laughs> มันไม่มีไม่มีเว้ย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบเสร็จแล้วเว้ยนะ นี่ผมไม่รู้ว่าผมประกอบผิดตรงไหนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไป ไปซ่อมไฟก่อนเฮ้ย มันจะมาเสียเลยตอนนี้ แม่ อย่างมืดเลยอะ อืม เอาเป็นว่าเราปิดแล้วกันฮะ เราจะรีวิวแบบมืดๆเลยเว้ย real time real time ผมไม่รู้ว่าผมประกอบผิดตรงไหนเลยนะ ผมก็ไม่รู้เว้ย นี่มันก็ ยกได้ฮะ นี่อย่างนี้ได้ อ่า นี่ผมยึดกับไอ้ตรงนี้มันนะครับ ตรงนี้แหละ โอ้มันก็ <laughs> มันดับตอนกูประกอบเสร็จพอดีเลยเว้ย นะ นี่ก็เป็นแบบนี้ ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันต่อตรงนี้หรือเปล่าเว้ยแม่ง ผมมั่วเว้ย นะ เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบ ไมค์ให้ดูนะครับ ยกมือขึ้นเจ้าพวกโง่ จอมโจรปุ๊ปี้มาแล้ว ยกมือขึ้นเจ้าพวกโง่ จอมโจรปุ๊ปี้มาแล้ว เอาละ ตอนนี้ไฟดับก็ยังไม่มาเว้ย จากที่ผมทดสอบดูเนี่ย การใช้ไมค์มันดีกว่านิดหน่อยนะ คือมันก็ดีกว่าแหละ เออ นะ ต่อไปนี้ผมจะมีไมค์อัดคลิปนะฮะ ไมค์อัดเสียงนะ เอาไปพากย์การ์ตูนนะฮะ นี่ ตอนนี้ผมใช้ไมค์พากย์นะ มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย เท่าที่ผมฟังมานะ แต่มันแตกต่างกันนิดหน่อยฮะ รีวิวแบบไฟดับนะครับ เอาละ ก็ไม่มีอะไรละ นี่ดูหน้าไมค์ ผมไม่รู้ ถ้าใครรู้ว่าผมต่อไอประกอบอะไรผิดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ สำหรับวันนี้ก็ไปกันละ มารีวิวไมค์เฉยๆ ฟรีไฟไป แม่งไฟยังไม่มาปุ๊บ เอาเฮ้ย <laughs> เอาทำไมไฟนอกบ้านกูไม่ไม่ดับวะ เดี๋ยวห้องกูแม่งดับ หรือหลอดไฟมันพัง ฮะ ลองเปิดอีกครั้งนึงฮะ โอ้โห มันพังหรืออะไรวะ ช่างแม่มเลย <laughs> ของแถมของแถมไปละ เอาละหลังจากที่เราทดลองเปิดเปิดปิดปิดไปหลายครั้งแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็กลับมาดีแล้วนะ <laughs> แม่งเอ้ยหลอดไฟสับขาหลอก อ๋อ เอาละละไปจริงๆละ โอ้โหไปไม่ได้ไปสักที ไปกันแล้วครับ